จี-7 ประกาศแบนรัสเซียน้ำมันรอบใหม่ หลังสหภาพยุโรปประกาศแผนลดการพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซีย กลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำเจ็ดประเทศ ได้แก่สหรัฐอเมริกา แคนาดา อังกฤษ อิตาลี เยอรมนี ฝรั่งเศส และญี่ปุ่น เปิดเผยแผนล่าสุดที่จะเตรียมคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่ เพื่อเป็นการลงโทษที่รัสเซียรุกรานยูเครน ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การคว่ำบาตรรอบนี้จะเน้นไปที่การคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซีย โดยกลุ่ม จี-7 บอกว่า อย่างแรกก็คือจะต้องทยอยลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียให้ได้ตามกำหนดเวลา และจะต้องจัดหาแหล่งน้ำมันจากที่อื่นในโลก จี-7 ระบุว่าประเทศสมาชิกจะต้องร่วมมือกับพันธมิตร เพื่อสร้างความมั่นใจได้ว่าจะต้องสามารถหาแหล่งอุปทานน้ำมันในราคาที่จับต้องได้สำหรับผู้บริโภคด้วย ความเคลื่อนไหวของ จี-7 ในครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้กลุ่มประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปประกาศแผนที่จะลดการพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซีย โดยจะเริ่มทยอยลดการนำเข้าในช่วง หก เดือน ไปจนถึงปลายปีนี้ที่จะหยุดการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย ขณะเดียวกันทางด้านโอลาฟ ชอล นายกรัฐมนตรีเยอรมนีได้แถลงผ่านโทรศัพท์ประกาศย้ำว่ารัสเซียจะไม่มีทางเอาชนะในสงครามนี้ได้ การแถลงนี้มีขึ้นเนื่องในวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองในวันที่ แปด พฤษภาคม ซึ่งในครั้งนั้นเยอรมนีเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงคราม และถูกแบ่งออกเป็นเยอรมนีตะวันออก ซึ่งถูกควบคุมโดยสหภาพโซเวียต และเยอรมนีตะวันตก ซึ่งมีสหรัฐเป็นผู้ดูแล ทางด้านนายดิมิทรีโกโรซิน ผู้อำนวยการสำนักงานอวกาศของรัสเซีย ออกโรงเตือนชาติสมาชิกนาโต้เมื่อวานนี้ว่า รัสเซียสามารถทำลายประเทศนาโต้ได้ทั้งหมดให้ราบคาบในเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้น ถ้าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น โกโรซินย้ำว่ากลุ่มนาโต้กำลังทำสงครามกับรัสเซีย แม้ว่าจะไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็เห็นได้อย่างชัดเจน โกโรซินซึ่งเป็นหนึ่งในคนสนิทของประธานาธิบดีวโลดิมีร์ปูตินกล่าวว่า ในสงครามนิวเคลียร์ ประเทศสมาชิกนาโต้ทั้งหมดจะถูกทำลายโดยรัสเซียภายในเวลา สามสิบ นาทีเท่านั้น แต่กระนั้นเขาก็บอกว่าโลกจะต้องไม่ทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมา เพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นใหญ่หลวง และจะกระทบต่อสถานะของโลกอย่างรุนแรง คำเตือนของโกโรซินมีขึ้นหลังจากที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา รัสเซียได้มีการนำขีปนาวุธติดหัวรบเทอร์โมนิวเคลียร์ออกมาร่วมในการซ้อมพิธีเดินสวนสนามด้วย ซึ่งสร้างความตื่นตกใจไปทั่วโลก โดยรัสเซียจะมีการเดินสวนสนามเนื่องในวันชัยชนะหรือ Victory Day ในวันที่ เก้า พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันรำลึกชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองของรัสเซีย